กาบสวัสดีและสบายดีญาติพี่น้องเบสุสุสขคนเนาะวันนี้มาพบกับซ่องหมอพอรใสเหลือเดอ้อวันนี้หมอพอรใสกระยี่ตอมห้าเบสุขคนเนาะมอว่าอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเออเตรอนญาตีพีน้องมากินข้าวเดอ้อกินขา้าวกบมาพี้นนะหมอพอรใสเยเนาะมีบักแกงมีพักสะเบก เออมีกแกงขมเนาะมีแกงแกวแกงแกงเพียใส่ผักเลือไปทนางเลิศดฮะเนาะเสร็ญอาพีน้องกินกันเดอ้อมามาสมแซลมกันเนาะอี่อันนี้มาเพียะขมขมมาเพียงขมขม,มเขมนาะเอออันนี้ซุกแดอันนี้ซุกแดเนาะเสร็ญอาที่น้องมากินกันเดอ้อมาเดอ้อ มือกันด้วยดกข้ากันเลยบุเรโอ้าขข่าเขอนหอนอีกขอนหอนเด้เทียวเทียลาดมาเทียวกับคบมือนีน้ก็ดอ,อ,อยากกินครับมอับจ้ก อัพเดทเมื่อห้าใช้กับคงนนะคงั้นแค่คอม

คักข้าขึ้นับคขามดีขมดีขุมดีะเนี่ยคอข้าไม่ใหญ่หรอกเนาะท่านผมขับ เจ็บนอนก็แบบนั้นเด้อนอนอะจิ้มกระด่างเจ็บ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 ไปเรื่อยๆเจ้าเหรอเนาะ apa betulnya ini ่แต่นห้อนขอดนห้อนคือมีเตนะ็นอ์ห้อครับแบบแซ่บครับตใจขนาดเขาแบบแซ่บงา,าน,าานามาเพียรเนี่ยผมัครับพักาี่บกี่ัน อึฉันออกไปจะกให้รู้รู้รูรับไปกปทำแบบไันอยาว มาอกคผมผมจะพยาก Các chặt tắm biển không biết có khốn đó. tắm biển cặp thêm một đi không tức bắt đầu làm gì เนาะก่คนเด้อเอีะยุบพ่เด็กะีเด็กกะลีมปกินพ้าเดาโเดอมาเฮียแกนเตเดียแต่ผัดเด้อมีตัวแกะตาตากัากลูกมากินผ้อลูกมาัหมฮะเจ้าผอาจ้า การทายจิตมาฮอดนี้บอคอนขอจบเพียงเท่านี้เนาะเมื่อวานจินข้าวกับมาเพียแ <c oughs> จงเพียได้ทานนางเลิศ <c oughs> พักมีบักแแปลมีบักแครลงผมมีพักกะม็ดมีพักพก,ก,กล <c oughs> ะรเนาะจ็บร้ายอ,อึงก่อนจิตลาจากไปนี้บอคอนัสวย เพือนพี่น้องตีดต่ามเดอ้อถกใจกดไลค์กดแชร์มาพอในเดอ้อครัสุดท้ายบนนี้อย่างก้าวขามาสบายดีอขอจบเพียงคลิปตอนนี้เดอ้อโอกาสหน้าจะทักิีไ,ไม่ไม่อยากพี่น้องเบ่งเดอ้อ